กราบสวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องก้อยเรืองแสนนะคะ ช่วงยามมื้อแลงนะคะ เอาผู้ใดแล้วนี่เสื้อขาวๆนี่มาอย่างนี้
สบายดีตอนเย็นเด้อพี่น้อง
เอาถือกระเป๋าให้แน่
เอามา
อ่ะ
เมืองแก้มบุ๋มกับนินจาจับมือกันครับ
ไปแล้ว
ภาษาอยู่นี่ติ
อยู่ไสแล้วเพิ่นอยู่ไส
ก็จับเลย พี่ก้อยพามากินข้าวตอนเย็นจ้ะพี่น้องนัดกันกับพี่กุ้งสุภาพร
ตอนแรก ค่ะ ตอนแรกสิกินอยู่บ้านเนาะพอดี
ครับ
ไอ้ต่างคนต่างติดธุระ สามีน้องกุ้งก็เลยว่า อันเอื้อยว่าซั่น โนหนูก็เตรียมแบบว่าไอ้กระโปรงกระเป๋าเดินทางเพราะเพิ่นสิทัวร์คอนเสิร์ตยุโรปแล้วก็พ้อกันกับ
แม่
น้องก้อยทางยุโรปนะคะ เพราะว่าสิเป็นทางพี่น้องทางประเทศเยอรมันหรือว่าพี่น้องทางยุโรปอีกหลายๆประเทศที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่บุกกุ้งน้องกุ้งสุภาพรนะคะ บวกกับน้องก้อยเรืองแสนเนี่ยมาพ้อกันแน่นอน คุณเป็น
เนี่ยครับ มาแต่เบิ่งฟ้า เพชรเมืองลือ
เบิ่ง ใช่ค่ะ
ไหนโอ้อยู่ไหนคุณตา
ไป
พี่กุ้งทักทายแต่ฉัน ก็ตก พี่ก้อยนะ
ด้วย สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เอาผู้นี้ขึ้น
คือนั่งหัวกัน
ไป นี่ไปนะก็ได้เจ้าไม่ได้ผมก็มีก็ได้ ว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ
ฝากอีหยังถึงพี่น้องทางยุโรปแน่
ทางยุโรปของพี่ก้อยนะคะ
อัมสเตอร์ดัมวันที่อะไรวันที่6ครับ
พ้อกันเด้อพี่น้อง วันที่
วันที่6
วันที่6สิงหา
สิงหาคม
ใช่
ค่ะเจอกัน
สิงหาคมค่ะ แล้วก็
อยู่อัมสเตอร์ดัมนะคะ
อัมสเตอร์ดัม
แล้วก็ หลายงานอยู่ค่ะอยู่ยุโรปนะคะ
เอาสิอัปเดตเบิ่งบ่ได้อัป
ฝากติดตามอัปเดตทางพี่ก้อยนำแล้วก็อัปเดตทาง เฟซบุ๊กแฟนเพจกุ้งนำนะคะเนาะพี่น้องเฮา มา วันนี้เรามาเพิ่งกลับมา
ใช่ค่ะ
พี่ก้อยนั่นกลับมาโดนแล้ว แต่ว่ากุ้งก็ไปงานก็บ่เห็นกันจักเทื่อค่ะก็เลย
แม่นค่ะมีแต่สวนทางกัน
สวนทางกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกุ้งไปทะเลเล่าก็อยู่บ้านจังซี่นะ
ไอ สวนกันขึ้นแม่นค่ะสวนกันขึ้นสวนกันลง
ก็เลยเพิ่งมาได้พ้อกันมื้อนี้นะคะก็ได้มากินข้าวนำกัน ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางคือกันเด้เพิ่นสิไปสปป.ลาว
ส่วน ค่ะ
ไปแล้วเอาเหล่าหรือเปล่าครับหรือเอา
เอาอันเพิ่นว่าอันพี่น้องแฟนเพลงอัน
เหล่าว่าหรือว่า
ค่ะ
แฟน พี่น้องทาง YouTube ว่าอยากได้สักอันสักคำสักก่อนหนึ่ง ก้อยเรืองแสนปะทะกับกุ้ง
อยู่นี่วะ อยู่ร้านนี่วะ
กลางหลัก
อย่าว่าทอว่าอยู่กลางร้านพี่น้อง
เดี๋ยวให้เพิ่นเปิดให้เบิ่ง
เอาไว้ไปพ้อกันอยู่เวทีคอนเสิร์ตยุโรปเนาะที่ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่น ค่ะแม่นค่ะ กุ้งสิไปเฮ็ดเสื้อนะคะไปฝากพี่น้องนำเนาะทางพุ่นแล้วก็เฮ็ดซาวเรียบร้อยค่ะซาวมันมากๆเลย ซาวดนตรีสดทำเรียบร้อยแล้วนะคะมิกเรียบร้อยมันแน่นอนพี่น้องเฮา ไปบอกกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแน่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะอิหยังมื้อนี้
เออเป็นหยังเนาะ
อันนี้ผู้รุ่นเสียวหลาน
โอ้ยสัตว์ละ เอาว่าจากไหนคุณเป็ดชัยบูรณ์เฮา
เอา
ให้ใครว่าจังไหน
ไอ้
พี่ก้อยสิไปนามสกุลแล้วบ่
ผู้สาว เอาไป
ฮะ
เปลี่ยนนามสกุลแล้วบ่ค่ะ
เสิร์ฟให้เพิ่นเสิร์ฟทางคุณไป
สิเปลี่ยนเป็นชัยบูรณ์บ่โอ้ยเนาะ
กูเบียร์ไปสายหลักตัว
ดาวธัญบุตร
เอา
เปลี่ยนเป็นสายลักบ่เฟ
ไอ้คนทางคุณส่งเรา
เป็นชัยบูรณ์สายลักว่าซั่น เออที่เขาเป็นลูกศิษย์แล้ว
เอานินจาไปใส่
อันทางพี่กินเนื้อบ่เอาเนื้ออีกทีละ
กินหมูมันกินมาหมด
ค่ะ บรรยากาศ
โอ้เนาะ
ร้านอยู่แถวบิ๊กซีอุบลนะคะพี่
ไปสั่ง
เอาปลาเอาหยังก็ได้ดอก
น้อง
ไป
บรรยากาศอยู่แถวไหนก็
จอยกินปลาบ่
บิ๊กซีอุบล
ได้เบื่อ
ใช่ค่ะ
เอาไว้นี้ตรงกลาง
ก็
นั่งเพื่อน
เป็นครั้งแรกของเพื่อนเนาะค่ะเนาะได้มา
ครับ
ณจุดนี้
ครั้งแรกที่ได้มา
ค่ะ
ครั้งแรกไม่ใช่ได้ครับรู้สึก
บรรยากาศ ครั้งแรกก็
รู้สึกดีป่ะคะ
รถมือใหม่เนาะมันก็จะว่า
ดีวะ เออ
ขับจากฝืดแน่
เออ
เออ
มันมีน้ำมันรอเรือแล้ว
ค่ะ
น้ำมันเครื่องสิแม่
ค่ะ เข้าเกียร์ก็ยังบ่ทันเป็นปานใดเลยค่ะผู้นี้
เอ อ เอาเกียร์มันต้องค่อยๆเข่าตัว
แม่นอยู่ค่ะ
เอาแห้งหัวเกียร์สิตลอด
บอกอยู่ว่า อะไรเดินหน้าอะไรเดินหลัง
เอาแห้งหัวเกียร์มันสิตลอดหนังหัวเกียร์มันสิรูดตัว
โอ้ย รู้สึกว่ายังบ่ทันได้ถอยหลังเนาะมีแต่เดินหน้าเนาะ เอาฝากพี่น้องนำแน่ชื่อว่าหยังเนาะ
ดีค่ะหนูอิวพัชรีวาสาระค่ะ
เอายาวจะค่ำหนึ่งมึงดู
โอ้แล้วเนาะ
<laughs>
น้องน้องน้อง
หมอลำพอกันมิเตอร์โอละนอแต่ว่าหมู่บ้านนี่กะ อันเพิ่นกับบูซ่าเอาก่อนล่ำน้องก้อยอยู่นะคะน้องเปน้องก้อยก็สอนให้อยู่ เอาใช้น้องโอละนอมึงดูแต่จะก่อนนอ
อ๋อซ้ายบ่เป็นครับ
เอา บ่ได้จะก่อนเลยสิ
สิปั้นบ่นี่เด้ปั้นบ่นี่
เดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟัน
จักผู้ใดป้านผู้ใดกันเนาะพี่น้องนะ
เดี๋ยวเราไป
โอ้ยแน่สันตัวลา สันตัวลา
ของน้ำ
เอากะธรรมดาละพี่น้อง เพราะว่าบางอย่าง
ค่ะ
เจ้าของร้านพี่เจ้าของร้าน
ก็บ่ฮู้ สวัสดีค่ะ
มาเทื่อนี้
เจ้าของร้านนะคะ ร้านอะไรนะคะ
เป็นเมืองเรือ
มัน
เพชรเมืองลือนะคะ พี่น้องผู้ผ่านไปผ่านมา
เฮ็ดไม่บ่
เพชรเมืองลือเจ้าของร้านมาบริการเองเลย
เราไม่ด่า ฮะ เมียนเพิ่นเลยเลยกุ้งมาเอา
มื้อนี้
หนึ่งสองสามสี่จอยหาเจ้า
น้องก้อย กับน้องเป้นะคะ คุณกุ้งสุวพรกับพ่อน้องแก้มบุ๋มนะคะ
เอามือเนาะ
อ๋อมาที่นั่นแม่นบ่
อันนี้พ่อได้ไป
ก็เลยบ่ได้ยาวให้พี่น้องเบิ่ง
บ่ได้เปิด
เดี๋ยวไป
ย้อนอากาศแล้วพี่น้องฝนตกเด้
ก็เลยไปเปิด
มื้อ
ค่ะ
โรงเรียน
นี้คิวว่าสิพาไปแวะน้องวิเชียรพร้อม
ไม่ได้เปิดมัน
วิเชียรชัยเลิศนะคะหมอลำซิ่ง ก็ พอสิพาน้องปีไปก็โอ้
มันเดือกแล้ว
ผู้โทรมาถามว่า
มันเดือกเนาะ
อาจจะบ่ได้ไปเท่ากัน
เพื่อนผู้ใจ
ค่ะแม่นะคะ
หน้า ลำพี่กุ้งกับพี่ก้อยก็อาจจะบ่ได้ฟังพี่น้องเพราะอยู่ร้านอาหารพี่น้องเท่ากันหน้าเอาพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ถึงสิบ่ได้ห้องได้เห็นหน้าก็ดีใจพี่น้อง
บอกแล้วล่า 3 เดือนเลย
ก็บอกครู่ไว้เลย
เพราะว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นก็กลับบ้านแล้วพอดีกลุ่มว่ามากินแจ่วฮ้อนว่าซั่นสิเลี้ยงแจ่วฮ้อนบ่เป้
แม่นครับ
ตอน
เครื่องก็ยังบ่ทันได้เก็บนะพี่น้องเอ้ยจำไปจะน้อยแล้วยังเก็บใส่กระเป๋าเพราะว่าตอนเช้ามื้ออื่นสิเดินทางกลับสปป.ลาวเด้อพี่น้องจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจในการเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ที่ฮักแพงได้
ไปหาแม่อยู่เยอรมันจ้ะ หลายประเทศอยู่ไปเฮ็ด
คลิปได้แล้ว8 นาทีแล้วครับ
ค่ะ
เอามีตลาดกับไป
โอเคค่ะพี่น้อง คืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะพี่น้อง
มันเปิดงานแล้ว
นอนหลับในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนเด้อพี่น้องความสุข ก็เป็นของพี่น้องค่ะ
ปล่อยแล้วก็มานับ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันค่ะ
แล้วจ้าบัดกลับมาก็จะมารับงานอีก
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนน้องก้อยเรืองแสนกับ
ที่ว่า
น้องเป้นะคะชัยบุตร ค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ทั้งสอง มื้ออื่นมาพ้อกันว่าสิเป็นแนวใดแน่สิเดินทาง สิตื่นเต้นส่ำใดคำน้องก้อยก็ตื่นเต้นเพราะว่าพี่น้องบอกว่า
นินจา
นอนโรงแรมบ่ต้องนอนโรงแรมอย่างเดียว
นินจาครับ
หรือว่าไม่ได้นอนที่บ้าน แต่เรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่า มันมาตื่นเต้นคือว่า การว่างโตการไปมันเป็นครั้งแรกพร้อมนะคะ เป็นครั้งแรก
ว่าอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีแดงมีนี่นะครับ
สาธุค่ะ
เอา เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็น้องก้อยก็ถามทางพ่อบ้านทางพุ้นพร้อมนะคะ ว่าไปถึงเพิ่นก็ต้องแจ้งพ่อบ้านทางพุ้น ก็ซ้ำเพิ่นมาหาน้องก้อยพี่น้อง เพิ่นมาเฮาก็แจ้งทางพี้คือกันเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาบ่แจ้ง เฮาก็แจ้ง แม่นค่ะ เฮาก็ใส่ที่อยู่แจ้งผู้ใหญ่บ้านทางพี้คือกันค่ะ ครับ
เฮ้ย พาชวนไปเที่ยวเวียด
เที่ยวไสนะคะ
เวียด เวียด
เวียดนาม เวียดนามไหม
แต่ว่าอยู่ใกล้ติดกับไทย
ที่มันจะแอบลอยอยู่บ่ บ่เคยไปจีบสาวเวียดนามเทื่อบ่
บ่ มีแต่เคยไปซื้อเครื่องย่อยนำสาวเวียดแถวตลาด
ที่ตลาด บ่เคยเทื่อเดียว โอเคละพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่าง
เอาหันซ้ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เอามากินหยังนี่
ติ
เออ
มา มาพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ปลาหยังวะ ปลาหยัง
นี่
ปลาลอลลี่
ไม่ นี่
ปลานิล
เอาละปลานิลเหรอ โอ้ คนละโฆษณาว่าปลาลอลลี่อย่างเดียว
ปลาอะไรไม่รู้ค่ะ
ปลาดอลลี่แล้ว
ปลาดอลลี่อะไร
น่าจะเป็นปลานิล น่าจะปลาดอลลี่
ปลากระเป้า ปลาเข็งค่ะ
โอเคค่ะพี่น้อง นอนหลับฝันดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ